สวัสดีครับผม ชัยภูมิธานีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม วันที่ห้าแล้วครับ ของการ กักตัวเนาะพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเสมอแล้ว ที่เก่าครับมื้อนี้ตื่นเช้ามากอะมีภารกิจประจำวันนะครับ วัดผล ไข้นะครับ วัดอุณหภูมิ ส่ง เขากลุ่มไลน์ไปให้ทีมแพทย์เขานะครับ ทุกเช้านะครับ ว่าอุณหภูมิเฮาเนี่ยปกติบ่นะครับ ก็เฮ็ดซุมื้อนะครับ แล้วก็ส่งเขากลุ่มไลน์ไปให้ทางทีมแพทย์เขานะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็มีการ ตรวจหาเชื้อนะครับครั้งแรกนะครับ หลังจากที่มากักตัวได้สี่มื้อห้ามื้อนะครับ ก็สิมีการ ตรวจหาเชื้อครั้งแรกนะครับ สิตรวจนำกันอยู่สองครั้ง สองครั้งนำกันนะครับ อีกอาทิตย์ อาทิตย์ละเทื่อ สำหรับการกักตัวสองอาทิตย์นะครับก็สิตรวจอาทิตย์ละเทื่อนะครับ ก็สิ ยืนยัน ว่าเราเป็นหรือบ่เป็น มีเชื้อบ่นะครับสำหรับ การตรวจหาเชื้อโควิดนะครับ โอเคครับนี่ก็ ปกติครับผ่านครับ สามสิบห้าจุดสาม นะครับมื้อนี้ แล้วเขาก็จะได้ออก เป็น หนังสือยืนยันให้เรานะครับยืนยันผลการตรวจผลการ รับการกักตัวนี่แล้วนะ ให้เราติดตัวไปเพื่อที่จะไปยืนยันกับ จังหวัดที่เราสิเดินทางไป ต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ การกักตัว หาเชื้อโควิด ของ ของประเทศไทยนะครับ ก็สิ อัปเดตนะครับเหตุการณ์ ต่างๆในการกักตัวสิบสี่มื้อให้พี่น้อง เบิ่งทุกมื้อนะครับบ่ว่าสิเป็น อิหยังนะครับแนวอยู่แนวกินหรือว่า อิหยังต่างๆนะครับ ก็สิ ได้ บอกได้กล่าว พี่นี่ให้น้องรู้จักนำนะครับเพื่อที่ผู้ใดที่ เดินทาง กลับมาจากต่างประเทศหรือว่า หยังก็ได้รับทราบข้อมูล ไว้ แหน่จักหน่อยก็ดีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ขอส่งผลตรวจให้ทางทีมแพทย์เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ มีหยังก็สิมา บอกมา สู่พี่น้องฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ขออนุญาต ส่งผลตรวจ ทีมแพทย์เขาก่อนครับ เช้ามื้อนี้คือยัง อากาศสิเย็นๆเนาะพี่น้องครับ เราเบิ่งไปทางใต้ก็ มีแต่หมอกครับปกคลุมไปหมดเลย ตะเวนก็กำลังขึ้นพี่น้อง กำลัง ขึ้น พู้นละทาง หลังภูเขานะมันเป็นภูเขาเนาะทางนั้นเนาะ กำลังงามเลย อากาศยามมื้อเช้านะครับของ วันที่ห้านะครับ มื้อนี้ นี่ การ กักตัวอยู่ โรงแรมไอ้นี่เนาะครับ เข้าสู่วันที่ห้าแล้วพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้ ให้เบิ่ง เย็นสบายครับมื้อนี้ ตะเวนงามงามมื้อนี้ บรรยากาศยามเช้าของเมืองพัทยานะพี่น้องครับ ค่อนข้างสิมีหมอกครับมื้อนี้ กิจกรรมประจำวันก็คือเก่าแหละครับมื้อนี้ วัดอุณหภูมิแล้วก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะครับให้ทางทีมแพทย์เขานะครับ ตอนเช้าเนาะ ก็ ช่วงบ่ายก็จั่งสิได้ ไป ตรวจหาเชื้อโรคนะครับแจ้งมาเมื่อวานนี้ว่า ตรวจเชื้อครั้งที่หนึ่งนะครับ หลังจาก มาพักตัวได้สี่ห้ามื้อนะครับ อาทิตย์แรกนะครับ อาทิตย์ที่สองก็อีกเทื่อหนึ่งนะครับสองสองเทื่อนำกันนะครับ แล้วก็มื้อกลับเขาก็สิมีใบ ผลตรวจออกให้ยืนยันว่าเรา ได้รับการตรวจได้รับการกักตัวนะครับ ก่อนที่กลับบ้าน แวบ มา ตอนนี้ครับมาอัปเดตกับข้าว มื้อเช้าของวันที่ห้ากันก่อนดีกว่านะครับ มาแล้วครับ เป็น เมนู เมนูเส้นครับตอนเช้ามื้อนี้เนาะ ผัดไทยครับ ไทยเส้นใหญ่ นี่นะ ก็มี น้ำซุปมาให้นำ สำหรับเช้านี้นะครับ ได้กินผัดไทยครับเช้านี้พี่น้อง ไทยเส้นใหญ่ครับ แต่ที่ว่าสิบ่ซ้ำกันจักมื้อ <laughs> สิบสี่มื้อนี้เนาะ เอารอลุ้นไปว่าสิมีมื้อใดมัน ซ้ำกันบ่เนาะ เป็นตาแซ่บเลยครับ ไทยเนาะ อ่านี่เป็นมื้อเช้าของวันที่ห้านะครับเดี๋ยวกลางวันสิได้อิหยังก็ จะค่อยเบิ่งใหม่เนาะติดตามใหม่นะครับลุ้นกันไปแต่ละมื้อนะครับสำหรับอาหารการกิน แต่ละมื้อ โอเคครับเดี๋ยวตอนเที่ยงมีเมนูหยังก็ ค่อยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับ ตอนเช้าก็โอเคครับเป็นผัดไทยนะครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ เมนูกลางวันครับมาแล้ว ได้อิหยังกินน้อพี่น้องตอนเที่ยงมื้อนี้ เบิ่งครับ แก้วมังกรครับมีผลไม้นำ แล้วก็ ขาดบ่ได้ครับน้ำซุปนี่ ต้มจืด <laughs> นี่คือ เป็นปลานะครับนี่ อืม หนึ่งปลาบ่ปลาราดพริก น่าสิแม่น จักปลาหยังบ่พี่น้อง ได้หนึ่งปลาครับมื้อนี้ กับ น้ำซุปต้มจืดแล้วก็แก้วมังกร มีผลไม้นะครับนะครับช่วงบ่ายนะ เมนูกลางวันสำหรับมื้อนี้ครับ ก็สิกินแล้วก็สิเตรียมตัวรอถ้าหมอมา พาไปตรวจนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้ว กินข้าว เร็วกว่าปกตินะครับมื้อนี้กับข้าวมาห้าโมง เพราะว่าเที่ยงก็สิเตรียมตัว ทำการ ตรวจหาเชื้อนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว ก็ขอ กินข้าวเตรียมตัวก่อนนะครับช่วงนี้ มานั่งรอถ้า ตรวจโรคกันนะครับ ตรวจหาโรคเชื้อโรคไอ้โควิดนะครับ รอบแรกครับนี่ ก็นั่ง มานั่งรอ เตรียมความพร้อมกันอยู่ ก็ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อก็คุยกันเสียงดังแน่นะครับช่วงนี้เนาะ เก็บกดเบิ่งทรงแต่ละคน ก็ ระบายกัน วิวก็งามงามพี่น้องฟังทางนี้ เห็นทะเลนะครับฟังทางนี้เนาะ ครับผมตอนนี้ก็ฮอด ตอนแลงอีกแล้วครับ สำหรับ การกักตัววันที่ห้านะครับ ผ่านพ้นมาจนฮอดยามมื้อแลงอีกแล้ว ครับมื้อนี้ก็ได้ไป ไปไอ้ตรวจหาเชื้อโควิดนะครับครั้งแรกนะครับ รู้สึกว่า เขาสิ ละเอียดกว่าอยู่ อิสราเอลอยู่เนาะครับสำหรับไอ้ทีม สาธารณสุขที่ทำการตรวจนะครับ ว่าอิสราเอลก็ตรวจคือกันแต่ว่า สิบ่ ละเอียด ขนาดนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า มีคัตเติ้ลบัดอันยาวๆอันหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปในหูดังนะครับหูจมูกเขาเนี่ย ประมาณ นิ้วมือหนึ่งนี่แหละพี่น้อง โอ้น้ำตาแตกเลย นะครับ ยังบ่ทันรู้ผลนะครับเขาบ่รู้เขาสิแจ้งมื้อใดกันอาจสิเป็นมื้ออื่นหรือว่ามื้อสิ ครบ กำหนดกักตัวก็ยังบ่รู้เนาะสำหรับผลการตรวจนะครับ รายงาน ให้พี่น้องรับทราบนะครับผม สำหรับ เมนูอาหารมื้อนี้ตอนแลงก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อนเพราะว่าแม่บ้านมาส่งแล้วนะครับ ว่าตอนแลงนี่สิได้เป็นเมนูอิหยังนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะแกะให้เบิ่ง แวบนี่ สำหรับ อาหาร ตอนแลงมื้อนี้นะครับ ในมื้อแลงของวันที่ห้านะครับผมก็สิเป็นเนี่ย เป็น อย่างว่า ลาบไก่ครับมื้อนี้ครับเบิ่งทรงนะครับไก่บ่แม่นหมูเนาะ เป็นลาบไก่ นะครับ กับมีต้มนี่มานำ ซี่โครงหมูครับนี่ เป็นต้มยำนะเบิ่งทรงต้มยำซี่โครงซี่โครงหมูครับ โอเคแล้วก็ ของหวาน ขนมหนึ่งก้อน <laughs> อาหารของ แลงวันที่ห้านะครับของการกักตัวพี่น้อง ครบสามมื้ออีกแล้ว นี่นะ โอเคนะครับ จะแนวเป็นตาแซ่บเนาะแต่ละมื้อเนาะพี่น้องครับ สิบ่อ้วนซะบุ <laughs> ส่วนสิครบสิบสี่มื้อนี่ กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน <laughs> ย่านอยู่ดีเนาะ ครับผม ครับก็เป็น รายงานการกักตัวประจำวันที่ห้านะครับของ ผมเนาะชัยภูมิธานีนะครับ รายงานอัปเดตให้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับว่ามีอีหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับ ได้เฮ็ดอีหยังแหน่ มื้อนี้ก็ได้ไป ทำการตรวจหาเชื้อโรคครั้งครั้งที่หนึ่งนะครับ ที่ตรวจนำกันสองครั้งนะครับ สำหรับการกักตัวอยู่นี่นะครับอาทิตย์ละครั้ง สองครั้งนำกันนะครับผม ยังบ่ทันรู้ผลตรวจนะครับ บ่ มื้ออื่นหรือว่า มื้อที่สิกลับพุ่นล่ะเขาจังสิแจ้งหรือจั่งใดก็บ่ได้สอบถามเขาคือกันนะครับผม แต่ว่าฟังฟังทั้งอันที่ไปตรวจนะ ติดทะเลพี่น้องผมจะเห็นทะเลนึกว่า อยู่ไกลทะเลว่าบ่ได้ทะเลอยู่ไกลๆนะครับ ถ่าย ได้ถ่ายมาน้อยนึงก็ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในคลิปเนาะช่วงกลางๆตอนไปตรวจนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ สิขอ จบการ อัปเดตการ กักตัวของชัยภูมิธานีไว้แค่นี้นะครับผม มื้อหน้าก็สิมารายงาน ให้พี่น้องได้รับทราบว่ามีเหตุการณ์อหย่างนี้นะครับสำหรับการกักตัวอยู่นี่ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังแรงใจให้เก่าเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณแล้วก็ลาไปก่อนนะครับมื้อนี้สวัสดีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ